ครับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้ผมจะมาส่งมอบรถสไลด์ครับผมนี่นะครับ Toyota yaris นะครับปี 2020 นะครับตรงนี้ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็จะมีบริการรถสไลด์นะครับแบบนี้ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกได้พี่นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกมาเซ็นนะครับผมมีบริการเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีบริการส่งให้แบบนี้ทั่วไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับอันนี้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอสีชมพูนะครับก็ประมาณ100 กว่านะครับผมก็ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับลูกค้ารายนี้นะครับประกอบอาชีพเป็น พ่อค้าขายน้ำเต้าหู้นะครับนะออกได้ทุกอาชีพครับใครบอกว่าอุ้ยอาชีพค้าขายออกยุ่งยากนะครับขายน้ำเต้าหู้ใส่รถซาเล้งขายนะพี่ไม่ได้มีหน้าร้านด้วยนะครับใส่รถซาเล้งขายตามตลาดนะครับคันนี้ก็ไม่มีเครดิตนะครับ แต่สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ก็จ่ายงวดให้ด้วย2งวดนะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านฟรีดาวน์นะครับปี 2020 นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อให้ด้วยครับใส่แม็กอัลลอยโรงงานให้ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าโอ๊ยขอแม็กหน่อยนะครับก็จัดให้นะครับราคาแค่ 400,000 กว่านะ Yaris ปี 2020 นะครับ ใครสนใจแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมีให้อีกนะครับรถของเรามีมากกว่า 200-300 คันเลยนะครับพี่ถ้าสนใจแบบนี้นะครับผมก็มีให้อีกเพียบไม่ต้องห่วงนะครับกับโปรโมชั่น คลอดใหม่ด้วยนะพี่ตอนนี้นะ จอง 1,000 ใช้บัตร 8 บัตรครับผมเบิ้ลอีก 3 เบิ้ลนะครับพี่ ฟรีดาวน์นะครับช่วยดาวน์ 10% นะ ดอกเบี้ย 0% 1 ปีนะครับฟรีน้ำมันด้วยนะครับ 10,000 บาทนะครับเบิ้ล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 ให้เลยนะครับใครสนใจโปรโมชั่นนี้ก็ติดต่อมาได้เลยครับ095 198 9916 นะครับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับสนใจแบบนี้ก็มีให้เป็นร้อยคันนะครับอยากได้รุ่นไหนสกิดน้องมานะครับ โอเคผมจะให้แค่10 สิทธิ์เท่านั้นนะครับกับคนที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาครับมีสิทธิ์จำกัดนะพี่ นะครับวันนี้ผมจะให้แค่10 สิทธิ์เท่านั้นนะครับกับคนที่เห็นในคลิปนี้นะครับ095 198 9916 นะครับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ